สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 450 แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 450 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกัน ทั้งหมด 29 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะท่าน อย่างเช่นรายการที่2นะท่านเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ 4 รายการที่5นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทค่ะ หรือจะเป็นหมายเลขที่ 20 21 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเขาท่าน สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านของท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลข1นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ วัดระฆังโฆสิตาราม จังหวัดกรุงเทพของท่าน ประเภทนะคะ เป็นพระเบญจภาคีด้วยค่ะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ คุณท่านจะได้รับนะคะ พระสมเด็จ1องค์มาพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลยนะคะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยของท่าน ติดรางวัลได้รับรางวัลมีตราปั๊มด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการทุกท่านไว้เก็บบูชานะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลข1นะคะท่านขอจบ แบ่งปันนะคะ ขอจบที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน วันนี้เปิดราคาพิเศษให้เลยนะคะ ที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะท่าน มาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะท่านรายการนี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะท่าน ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะท่านสีขาวนวลแบบนี้เลยนะคะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะหรือต้องการเก็บศึกษาน้องท่านไม่ควรพลาดค่ะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่านใดสนใจพระสมเด็จรายการนี้นะคะวันนี้ขอเปิดแบ่งปันเลยนะคะที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน 1,000 บาทนะคะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะท่านท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะท่านเป็นแหวนนะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท่าน ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเลยนะท่าน เนี่ยค่ะเป็นรูปภาพเท้าท่านนะคะแหวนนะคะมาพร้อมกล่องเดิมค่ะด้านข้างสองฝั่งนะท่านจะเป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมนะคะ เนี่ยท่านเป็นโคจสีนะคะตรงหัวแหวนนะคะท่านเป็นรูปภาพหลวงพ่อเดิมนะคะแล้วก็ตรงหัวแหวนของท่านเปิดได้ด้วยนะคะเปิดออกมาจะเป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเขี้ยวนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะวงนี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะท่าน600บาทนะคะขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคุณท่าน นี่ค่ะคุณท่านดูตรงหัวแหวนนะคะจะเห็นว่าอักขระนะคุณท่านมีรอยเท้านะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ตรงในวงแหวนนะท่านตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ขออนุญาตสวมใส่ให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆค่ะท่านผู้ชายสามารถสวมใส่ได้เลยนะคะสวยมากๆค่ะแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นเลยนะคะหัวแหวนก็เปิดได้ด้วยนะท่าน ด้านในจะเป็นเขี้ยวนะคะ หมายเลข2วันนี้นะคะแหวนหลวงพ่อเดิมค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่600บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนของท่านดูใต้ฐานนะคะใต้ฐานมีพระนาคปกนะคะฝังอยู่นะคะท่าน1องค์นะคะ คุณท่านจะได้รับพระกิ่งพร้อมกล่องค่ะวันนี้ขอแบ่งปันให้เลยนะคะที่550บาทเท่านั้นของท่าน550บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะพระกิ่งหลวงปู่ทิม550บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ พระกิ่งนะคะ องค์นี้นะท่านพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ ตรงก้นนะคะท่านใต้ฐานฝั่งพระนาคปก1องค์นะคะ สวยมากๆค่ะ ลงยันอักขระท่านชัดนะคะ หมายเลข3ท่านใดสนใจวันนี้นะคะ 1,000 ขออภัยด้วยนะท่านที่550 บาทเท่านั้นค่ะ หมายเลข3กิ่งหลวงปู่ทิม550 บาทของท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4นะคะ หมายเลข4วันนี้น้องท่านเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ หลายท่านยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ อายุวัฒนมงคล 79 ปีนะคะเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ชื่อดีเลยนะท่านยิ่งมียิ่งรวยนะคะ องค์นี้คุณท่านได้องค์พระไม่พอนะท่านเจ้าของเดิมนะคะเขาไปนำเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยค่ะ ท่านใดได้ไปนะคะ สวมขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่าน วันนี้เปิดแบ่งปันนะคะ เป็นเหรียญลงยาสีน้ำเงินของท่านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่800 บาทเท่านั้นของท่าน800 บาทพร้อมส่งนะคะ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยลงยาสีน้ำเงินค่ะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะคุณท่านรีบเลยนะคะ ในอนาคตราคาเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะ หน้าเหรียญท่านสวยคมชัดนะท่าน รุ่นยิ่งมียิ่งรวยเนื้อลงยาด้วยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากของท่านที่มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ คุณท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะเฮงนะคะ ยิ่งมียิ่งรวยของท่านปี66นะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ หมายเลข4นะคะ แบ่งปันที่800 บาทเท่านั้นของท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะ เป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยๆเช่นกันของท่านเนื้อนี้นะคะ เป็นลงยาสีแดงค่ะ วันนี้มีทั้งลงยาสีน้ำเงินและสีแดงนะคะ คุณท่านสนใจเหรียญไหนนะคะ จองให้ทันนะคะ นานๆถึงจะมีมานะคุณท่าน หากันยากแล้วนะคะ หลายท่านก็เก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะท่าน องค์นี้แบ่งปันที่800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ800 บาทเท่ากันเลยนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะท่าน ได้เหรียญไม่พอนะคะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเหรียญท่านสวยคมชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่าน เนื้อลงยาสีแดงค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ หมายเลขโค้ดน้องท่านตอง5ด้วยนะคะ หมายเลข555ค่ะ ทองเงินรวยเฮงนะคะ ยิ่งมียิ่งรวยชื่อดีค่ะท่าน วันนี้นะคะหมายเลข5นะคะแบ่งปันที่800บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะกรอบลงยาลายไทยด้วยค่ะท่านองค์นี้เป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหลังยันก็จะเป็นของหลวงพ่อแดงค่ะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วน้องท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะองค์สวยๆแบบนี้เปิดราคาพิเศษราคาเบาๆให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันเลยนะคะที่500บาทเท่านั้นค่ะท่าน500บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7องค์นี้เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะท่านเป็นองค์ลงรักปิดทองทั้งองค์เลยนะคะเห็นคราบทองผิวทองท่านชัดค่ะ พิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะท่านพร้อมเลี่ยมเลยนะคะที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระท่านนะคะสวยมากๆค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8วันนี้นะท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะท่านปิดตาหลวงปู่เอี่ยมองค์ลงรักปิดทองนะคะ สวยมากๆค่ะอยู่ในเลี่ยมกรอบกันน้ำอีกทีนะคะท่าน เนื้อเมฆพัดนะคะสีทองแบบนี้เป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองเดิมนะคะขอแบ่งปันที่450บาทเท่านั้นค่ะท่าน450บาทนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9องค์นี้ก็เป็นพระปิดตาเช่นกันนะคะปิดตายันยุ่งของท่านองค์ลงรักปิดทองนะคะขอแบ่งปันที่450บาทเท่านั้นค่ะ450บาทนะคะท่านปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลังยันยุ่งค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ450บาทค่ะหากวันนี้ท่านใดสนใจรับ2องค์นะท่านมีราคาพิเศษแบ่งปันให้นะคะพอลดได้นะคะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้นะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะคะเหรียญราชการที่5ค่ะท่านใดที่ตามเก็บเหรียญราชการนะท่านตามเก็บสะสมเหรียญเก่าโบราณนะคะองค์นี้นะท่านเป็นเนื้อเปียกทองนะคะได้เหรียญไม่พอเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยค่ะขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นเลยนะท่าน650บาทนะคะเหรียญปราบห่อค่ะ สวยมากๆค่ะปิดให้ทันนะคะ650 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะท่าน หมายเลข11วันนี้นะท่าน หน้ากล่องนะคะเป็นหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ80 ปีนะคะหน้ากล่องสัญลักษณ์ท่านชัดเจนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะพระพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์80 ปีกรมตำรวจนะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะคุณท่านได้องค์พระไม่พอนะคะองค์นี้เลี่ยมกรอบ ฝังเพชรให้เรียบร้อยแล้วนะท่านสวยมากๆเลยนะคะเป็นเนื้อสามกษัตริย์ด้วยนะคะเงินทองหน้าค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพร้อมเลี่ยมของท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะองค์นี้ท่านใดสนใจนะคะวันนี้เปิดแบ่งปันที่950 บาทเท่านั้นของท่าน950 บาทนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน นี่ค่ะเนื้อสามกษัตริย์เงินทองนาคนะคะเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยค่ะ หน้าผิวท่านนัดชัดนะคะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่านโสธรนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะท่าน นี่ค่ะตร80 ปีค่ะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่950 บาทค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำของท่านปี21นะคะเนื้อทองแดงนะคะท่านขออภัยด้วยนะคะเนื้อเปียกทองนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะดวงตาจมูกนะคะท่านลายเส้นคมๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะองค์นี้ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทนะคะท้าวเวสสุวรรณท่านด้านหลังนะคะ เหรียญนี้650 บาทค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนื้ออัลปาก้าค่ะท่าน พิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะท่านใดสายหลวงพ่อทวดนะคะ ได้เหรียญไม่พอท่านเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทปิดให้ทันจองให้ทันท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมนะคะงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08ค่ะ600 บาทเท่านั้นขออภัยด้วยนะคะ650นะท่าน650ค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่14ค่ะหมายเลข14รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะท่าน องค์นี้นะคะหลวงพ่อเงินค่ะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะองค์นี้ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทนะท่านปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะท่าน องค์นี้นะคะปิดตานะคะปิดตายันยุ่งนะคะปิดตามหาอุดนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทพร้อมส่งนะท่านด้านหลังเป็นหลังยันยุ่งค่ะ องค์นี้นะคะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ของท่าน หมายเลข16รายการนี้นะคะเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมค่ะ เหรียญสวยมากๆเลยนะท่านองค์พระปฐมเจดีย์องค์ใหญ่เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นค่ะ650บาทนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17วันนี้นะคะท่านเป็นพระผงของขวัญนะคะหรือหลวงพ่อสดปากน้ำภาษีนะคะท่าน หลวงพ่อสดนะคะพระผงของขวัญค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านเนื้อท่านสวยๆมากเลยนะคะขอแบ่งปันที่500บาทเท่านั้นของท่าน500บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้นะคะคุณท่านเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ หลวงปู่เผือกนะท่านเนื้อผงนะคะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ ขอแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านขอแบ่งปันที่450บาทเท่านั้นค่ะ450บาทนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ450บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้นะท่านเป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกค่ะ เป็นเนื้อก้นครกลายเสือนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันท่านที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทพร้อมส่งนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะท่าน700บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะท่านปลดหนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ ปิดตาปลดหนี้รายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองให้ทันท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านเนื้อท่านสวยมากๆเลยนะคะใต้ฐานฝังตะกรุด3ดอกค่ะ นิ้วมือชัดนะคะปิดตาปลดหนี้เงินล้านรายการนี้700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อกวยนะคะเป็นเหรียญกลมค่ะณสีวังนะคะท่านนี่ค่ะมียานอักขระท่านชัดนะคะหน้ากล่องขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ เหรียญนี้นะท่านเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี04นะคะ สวยมากๆค่ะท่านเป็นเหรียญกลมนะคะคุณท่านได้เหรียญไม่พอนะท่านองค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทพร้อมส่งนะคะ เป็นเหรียญกลมนะท่านสังเกตนะคะมีรอยจานท่านชัดเลยนะคะ เหรียญรุ่นแรกนะท่านเนื้อทองเหลืองนะคะ นี่ค่ะรอยจานสวยๆเลยนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะพร้อมกล่องเลยนะท่านมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ด้านหลังยันอักขระท่านชัดนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่23ค่ะ หมายเลข23วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะท่าน ปี17นะคะ เป็นรุ่นที่ท่านนั่งชันเข่านะคะอายุครบ8รอบค่ะ เนื้ออัลปาก้านะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นเลยนะท่าน550บาทนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่24ค่ะ หมายเลข24รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะท่านเนื้ออัลปาก้าค่ะขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นเลยนะคะ550บาทค่ะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะท่าน ได้เหรียญไม่พอท่านพร้อมเลี่ยมเลยค่ะหลวงพ่อทบนะคะปี18ค่ะ550บาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่25ค่ะ หมายเลข25รายการนี้น้องท่านเป็นพระธาตุพนมนะคะ องค์นี้นะคะพระธาตุพนมมาพร้อมกรอบเลี่ยมกันน้ำค่ะท่าน นี่ค่ะด้านหลังนะคะ พร้อมหูห่วงเดิมเลยนะท่านปี 18 นะคะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 26 ค่ะ หมายเลข 26 วันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะคะท่านพิมพ์ทรงไก่หางพวงเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทนะคะ 400 บาทพร้อมส่งท่านเลี่ยมกรอบสแตนเลสเลยนะคะ นี่ค่ะ 400 บาทพร้อมส่งค่ะ ท่านใดสนใจหลวงพ่อปานนะคะ เป็นชุดเป็นจะภาคีด้วยนะคะ เนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ พิมพ์ทรงไก่หางพวง 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 27 ค่ะ หมายเลข 27 วันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่หลิวนะท่านหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองรุ่นนี้เป็นรุ่นรวยรวยรวยค่ะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อหลิวนะคะ 400 บาทพร้อมส่งค่ะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 28 ค่ะ หมายเลข 28 วันนี้น้องท่านเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะคะท่านเมืองฉะเชิงเทราค่ะ แบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ปี 34 นะคะท่าน 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบกันน้ำค่ะ เป็นเลี่ยมงานฝีมือด้วยนะคะท่าน สวยมากๆค่ะ ด้านหลังเนื้อท่านสวยคมชัดเลยนะคะ 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 29 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ วัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ องค์นี้มาพร้อมกล่องเก่าเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทค่ะท่าน เนื้อเปียกทองนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะ ปี 09 นะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ จะส่งฟรีครบทุกบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ